สวัสดีค่ะมะหมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ บินบินค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับเราสองคนในรายการชอบกดไลค์
ใช่กด love ค่ะ
ในตอน
การป้องกันน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งค่ะมะมี
ค่ะบินบินคะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำความรู้จักกับสาเหตุ
และการป้องกัน
ผลกระทบด้วย
โอเคค่ะ
อืมก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับสาเหตุกันก่อนเลยว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เชิญบินบินผู้อย่างรู้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะมามี สาเหตุก็มีสองสาเหตุด้วยกันนะคะ สาเหตุที่หนึ่งก็คือสาเหตุจากธรรมชาติ สาเหตุที่สองนะคะก็คือสาเหตุจากมนุษย์สร้างขึ้นค่ะมามี
อืม
สาเหตุจากธรรมชาติก็จะมีลมมรสุมพายุแล้วก็น้ำขึ้นน้ำลงค่ะ
อ๋อ
จากนั้นนะคะเรามาดูการเกิดพายุที่เป็นสาเหตุให้เกิดน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งในประเทศว่ามีจังหวัดอะไรกันบ้างนะคะมามี
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ในปี สองพันสิบเอ็ด ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากพายุถึง ห้า ลูก อันได้แก่ พายุไหม่ม่าในเดือนมิถุนายน พายุนกเต็นในเดือนกรกฎาคม พายุไห่ถางและเนสาดในเดือนกันยายน และพายุนาแกในเดือนตุลาคม ซึ่งที่มาของพายุมักจะเกิดขึ้นในทะเลที่มีอุณหภูมิสูงตั้งแต่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสขึ้นไป และมีปริมาณไอน้ำสูง ซึ่งผลกระทบจากพายุและลมมรสุมที่รุนแรงขึ้น ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของแนวชายฝั่งด้านอ่าวไทยและทะเลอันดามัน กราฟนี้จะแสดงให้เห็นพื้นที่ที่ถูกกัดเซาะชายฝั่งทั่วประเทศ สีเหลืองเป็นพื้นที่การกัดเซาะชายฝั่ง ส่วนสีม่วงคือพื้นที่เสี่ยงภัยการกัดเซาะชายฝั่งรุนแรง กรณีศึกษาในพื้นที่อ่าวไทย มีพื้นที่ที่โดนผลกระทบจากการกัดเซาะชายฝั่งรุนแรงถึง สี่ จุด ได้แก่ บ้านสหกรณ์ จังหวัดสมุทรสาคร บ้านโรงกุ้ง จังหวัดสมุทรสงคราม บ้านขุนสมุทรจีน จังหวัดสมุทรปราการ และบริเวณเขตชายฝั่งบางขุนเทียนกรุงเทพ ซึ่งประสบกับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรต่อปี โดยในช่วง ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา ชายฝั่งบางขุนเทียนถูกกัดเซาะให้หายไปกว่า แปดร้อย เมตร และจุดสังเกตแผ่นดินที่หายไปคือหลักเขตกรุงเทพ ซึ่งในตอนนี้ตั้งอยู่กลางทะเล
เป็นไงกันบ้างคะบินบินเมื่อกี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับสาเหตุที่เกิดจากธรรมชาติกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปเราก็มาทำความรู้จักกับสาเหตุที่เกิดจากกิจกรรมฝีมือของมนุษย์กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเชิญค่ะบินบิน
ค่ะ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  สาเหตุที่หนึ่งเลยนะคะก็คือการพัฒนาขนาดใหญ่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลค่ะเช่นการสร้างท่าเรือน้ำลึกถนนเลียบชายฝั่งค่ะแล้วก็การถมทะเลเพื่อสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆค่ะมะมี
ค่ะ อืม
ค่ะสาเหตุที่สองนะคะก็คือการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลและชายฝั่งซึ่งเน้นการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อรับรองกิจกรรมการท่องเที่ยวเช่นโรงแรมที่พักต่างๆค่ะ
อืม
สามการสร้างเขื่อนหรือฝาย หรืออ่างเก็บน้ำต้นน้ำโครงสร้างเหล่านี้มีผลให้ตะกอนที่ไหลตามแม่น้ำมาสะสมบริเวณปากแม่น้ำที่มีปริมาณลดลงค่ะมะมี
อืมต่อไปค่ะ
ค่ะสี่นะคะการบุกรุกทำลายพื้นที่ป่าชายเลนค่ะเพื่อพัฒนาเป็นพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ
อืม
ห้านะคะการสูบน้ำบาดาลทำให้เกิดการทรุดตัวของแผ่นดินและจะมีส่วนให้การกัดเซาะชายฝั่งเกิดความรุนแรงมากขึ้นค่ะเช่นการกัดเซาะในพื้นที่อ่าวไทยตอนบนค่ะมะมี
อืม
อืมหกนะคะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะส่งผลกระทบให้ระบบนิเวศชายฝั่งและปะการังสภาพอากาศแปรปรวนค่ะโดยเฉพาะการเพิ่มของระดับน้ำทะเลค่ะ
หมดยังเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
โหสาเหตุที่เกิดจากฝีมือมนุษย์เนี่ยเยอะมากเลยเนาะบินบิน
ใช่เพราะมนุษย์มนุษย์มนุษย์อย่างพวกเรานี่เลยค่ะเป็นสาเหตุในการ
ทำให้เกิดน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งใช่ไหมล่ะ
ใช่เลยค่ะก็รู้สาเหตุกันไปแล้วนะคะต่อไปเรามาดูผลกระทบในการกัดเซาะชายฝั่งกันบ้างค่ะขอเชิญมามีเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะบินบินค่ะ
โอ้แสงแดดเข้าตาเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะสวยยังคะ
โอเค โอเคค่ะ
ผลกระทบที่เกิดจากการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยนะคะ ส่งผลกระทบด้วยกันสี่ด้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ด้านแรกก็คือด้านเศรษฐกิจค่ะธุรกิจที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนั่นก็คือภาคการท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าเมื่อเกิดปัญหานี้นะคะนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวน้อยลงเพราะว่าชายหาดก็ไม่สวยงามใช่ไหมอ่ะ
อืมใช่
เออทำให้รายได้ที่เข้ามาในประเทศของเราเนี่ยก็น้อยลงยกตัวอย่างเช่น
เอ่อหาด
นานเกินหาดบางขุนเทียนของเรารู้จักไหมคะที่ไหน
อ่า ค่ะ รู้จักค่ะกรุงเทพของเรานี่เองค่ะ
เก่งมากค่ะบินบินค่ะต่อไปเลยนะคะด้านที่สองค่ะด้านทรัพยากรค่ะเราเนี่ยจะต้องใช้ทรัพยากรและเงินจำนวนมากในการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งนะคะสูญเสียผลประโยชน์ที่ควรจะได้รับไปอีกด้วยอืมอีกทั้งต้องสูญเสียงบประมาณและทรัพยากรจำนวนมาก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 ทั้งทางสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศชายฝั่งค่ะได้แก่อะไรบ้างเอ่ย
อืม อื ม อืม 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 ก็มีระบบนิเวศป่าชายเลนชายหาดหญ้าทะเลรวมถึงปะการังต่างๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะบินบินค่ะซึ่งทั้งหมดที่บินบินพูดมาเนี่ยนะคะส่งผลกระทบได้รับผลกระทบโดยตรงเลยล่ะค่ะ
อ๋อ
ต่อไปนะคะทางด้านสังคมค่ะชุมชนเนี่ยที่เขาได้รับความเดือดร้อนและที่อยู่ริมฝั่งทะเลเนี่ยเขาต้องอพยพถิ่นฐานไปยังพื้นที่อื่นจากพื้นที่ที่ถูกกัดเซาะนะคะ
อืม
ทำให้สูญเสียวิถีชีวิตและวัฒนธรรมประเพณีของเขาไม่มีที่อยู่อาศัยและไม่มีที่ทำกินนะคะทำให้เขาขาดรายได้ไปด้วยนะคะต่อไปนะคะคุณภาพชีวิตค่ะ
อ๋อ อืม
อืมชุมชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยสูญเสียที่ดินและก็ทรัพยากร ไม่ใช่ทรัพย์สินสิเออ
ศิลป์ ใช่ อืม
ทรัพย์สินของเขานะคะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตดำรงการเปลี่ยนแปลง
แล้วการดำรงชีวิต
อ๋อขอโทษค่ะ
อืม
ต้องปรับเปลี่ยนวิถีดำรงชีวิตใหม่นะคะ
อืม
อืมแล้วก็ต้องกังวลว่าจะประกอบอาชีพใหม่ยังไงที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ส่งผลถึงสภาพจิตใจทำให้คุณภาพชีวิตต่ำลงหรือไม่ดีเหมือนเดิมค่ะน่าสงสารมากเลยเนาะ
เออ อืม อ๋อ ใช่ใช่
อืมต่อไปเลยค่ะอุ๊ย
ต่อ
อะไรนะ
ต่อไปก็จะเป็นรูปแบบในการแก้ไขการกัดเซาะชายฝั่งกันค่ะว่ามี
ใช่ <laughs>
อืมมันจะมี ข้อดีและข้อจำกัดอยู่ด้วยนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือการปลูกพืชค่ะมะหมี่มะหมี่รู้ไหมคะว่าการปลูกพืชเป็นยังไง
อืม ไม่รู้
โอ้เรามาดูกันเนาะ
บินบินอธิบายหน่อย
ได้ค่ะก็คือ จะมีข้อดีนะคะชุมชนชายฝั่งทะเลเนี่ยสามารถดำเนินการได้เองค่ะตั้งแต่การปลูกการซ่อมแซมการบำรุงรักษาค่ะมะหมี่
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มีสภาพภูมิทัศน์สวยงามสวยงามร่มรื่นแก่การท่องเที่ยวค่ะมะหมี่
อืม
แล้วก็และยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
อืมเป็นการเสริมรายได้ให้แก่คนในชุมชนท้องถิ่นด้วย
โอเคค่ะ
โอเค ต่อไปนะคะเอ่อ
ข้อจำกัด
ใช่ ข้อจำกัด
อืม
ข้อจำกัดก็คือเหมาะสมกับพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่มีคลื่นลมไม่รุนแรงค่ะมะมี
ค่ะ
เอ่อแต่ต้องคัดเลือกชนิดพันธุ์ไม้พื้นพื้นถิ่น
ถิ่น อืมใช่ไหม
อืมใช่ใช่ที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่อะค่ะ
อุ้ยทายถูกไหม อ๋อ
อืมต่อไปนะคะเป็นการเสริมทรายชายหาด
อืม
ข้อดีของมันก็คือช่วยรักษาทัศนียภาพบริเวณชายหาดให้สวยงามคงสภาพเดิมไว้
อื ม
มแล้วก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ชายหาดให้สามารถใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ยังสามารถป้องกันอาคารสิ่งปลูกสร้างบริเวณชายหาดจากการกัดเซาะได้ระดับหนึ่งด้วยนะมะมี่
โอ้ดีเลยนะคะเนี่ย้
โอ แต่มันก็ต้องมีข้อจำกัดอีกนั่นแหละ
เออว่าไง
ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอะค่ะสภาพทาง
อืมทางอะไรนะ
กายภาพไหมเออ
อ๋อ
และระบบนิเวศของแหล่งทรายเดิม
อ๋อค่ะ
และยังยังไม่สามารถหยุดยั้งการกัดเซาะที่เกิดขึ้นต้องเพิ่มทรายหลายๆครั้ง
อ๋อ
อืมและวิธีเนี่ยจะไม่เป็นวิธีที่ถาวรเลย
อ๋อค่ะ
อืมต่อไปเรามาดูอีกอย่างหนึ่งอีกสองอย่างไหม
ใช่ใช่โอเคฟังฟังมาหมี่นะฟังนะ
โอเคโอเค โอเคค่ะค่ะ
โอเคค่ะเอ่ออีกสองวิธีที่มาหมี่จะพูดให้ฟังก็คือปักแนวไม้ไผ่กันคลื่นนะคะข้อดีของมันก็คือเป็นการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านมีความสอดคล้องไปกับสภาพภูมิทัศน์ธรรมชาติค่ะเป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นได้ด้วยนะ
อืม อืม โอ
ราคาถูกทำให้ทำได้ง่ายและ
้ อืม อืม
ใช้แรงงานเองอะใช้แค่แรงงานคนเองอืมเป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำด้วยแล้วก็เป็นแนวป้องกันเรือประมงบางประเภทนะคะ
อ๋อ คน อืม อืม
มีผลกระทบกับพื้นที่ข้างเคียงน้อยมาก
โอ้น้อยมาก
แต่ว่า
มันก็มีมีข้อจำกัดอีก
ก็เหมือน ใช่อย่างบินบินบอกนั่นแหละข้อแรกนะคะก็คือทำให้เกิดมลภาวะทางน้ำเมื่อไม้ไผ่เหล่านั้นเริ่มผุสลายค่ะใช้วัสดุที่มีอายุการใช้งานสั้นไงเลยทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการปักซ่อมแซมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีคลื่นลมไม่รุนแรงนะคะและเป็นหาดเลนหรือหาดโคลนเท่านั้นค่ะ
อืม อืม โอ
แนว้ไม้ไผ่ที่ปักหรือซากไม้ไผ่ที่หักผุพังเนี่ยนะคะเป็นสิ่งกีดขวางและทำให้เกิดอันตรายสำหรับชาวประมงท้องถิ่นด้วย
โอ้น่ากลัวนะ
ใช่
อืม
เราต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะชาวประมงอ่ะ
อืม
ถ้าคิดจะใช้วิธีนี้ ใช่ค่ะ
ค่ะต่อไปจะเป็นวิธีสุดท้ายท้ายสุดแล้วใช่ไหมคะมะมี่โอ่เคเรามาฟังกันเลยค่ะ
ใช ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วิธีสุดท้ายของเรานะคะที่เรายกมาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกับแนว วิธีการในการป้องกันนะคะก็คือเขื่อนกันคลื่นค่ะหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า break water ดูปากน้องชานะคะว่าไม่ใช่ดูปากมะหมีนะคะ break water <laughs> ข้อดีของมันนะคะก็คือสามารถลดกำลังสลายพลังงานคลื่นได้ดีค่ะป้องกันการกัดเซาะที่ถาวรนะคะช่วยพัฒนาชายหาดให้เกิดการสะสมตะกอนทรายค่ะและช่วยลดอิทธิพลของกระแสน้ำชายฝั่งได้โดยปฏิกิริยาการสะท้อนของคลื่นตัวจากตัวคลื่นค่ะ
อืม
เฮ้ย
ตัวเขื่อนไหมอ่ะ
ขอโทษเก่งนะแสดงว่ายังฟังอยู่
ค่ะ โอเค
และไม่มีผลกระทบต่อชุมชนค่ะ
ค่ะ
แต่ข้อจำกัดนะคะอาจมีคลื่นผ่านบริเวณช่องว่างระหว่างเขื่อนได้ค่ะปิดบังทัศนียภาพไม่สวยงาม
อืม โอเค
กีดขวางการเดินเรือนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงมากนะคะแล้วก็วิธีการก่อสร้างเนี่ยยุ่งยากมากด้วยค่ะ
อื
อืมนั่นเนี่ยค่ะที่เราพูดมาสี่วิธีนี้นะคะก็เป็นแค่วิธีตัวอย่างนะคะอืม
ม ใช่ใช่
เพื่อให้เพื่อนๆได้ทำความเข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะเราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับวิธีอีกสองวิธีเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจจากวิดีโอ นี้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าของเทคโนโลยีต่างประเทศเนี่ยที่เขาใช้อยู่เลยไปนิดนึงเขาใช้ไส้กรอกทรายกิโลเมตรละห้าสิบล้านบาทนะคะแต่ว่า ในส่วนของชาวบ้านเองเนี่ยเขาปักหอยแมงภู่แล้วเขาสังเกตว่าหลังแนวของไม้ไผ่ที่เขาปักหอยแมงภู่เนี่ยมันมีดินเลน มาสะสมเขาก็เลยเอาภูมิปัญญาตัวเนี้ยมาทำเป็นแนวไม้ไผ่ชะลอคลื่น งบประมาณประมาณกิโลเมตรละห้าล้านบาทมันก็จะแตกต่างกันนะคะแล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอะค่ะเขาก็พบว่ามันได้ผลนะคะเกิดตะกอนตะกอนดิน แนวไม้ไผ่แล้วเวลาที่มีพายุเข้ามาค่ะ จาก ที่เราเข้าใจว่าถ้ามีพายุเข้ามาเนี่ยเราเห็นคลื่นสูงๆเนี่ยมันจะต้องถึงเราอะ พอมาถึงแนวเนี่ยมันมันหักล้างแล้วสลายกันเองเพราะว่าไม้ไผ่อะมันเป็นกลมอะค่ะ
เหมือนแค่ทาง
อ่าพอมันเข้ามาเนี่ยมันจะหักหักล้างกันเองค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้รับข้อมูลไปเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุ
ผลกระทบ
และก็แนวทางการเกิดการเซาะชายฝั่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเราก็ได้รู้กันนะคะ ว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากไง
ใช่
ผลกระทบมีอะไรบ้าง และก็แนวทางป้องกันเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงได้รับความรู้กันเยอะแยะเลยนะคะ
มีอะไรบ้างใช่ ใช่
เอ่อ ตอนนี้ก็เวลาของรายการชอบกดไลค์
ไลค์ใช่กด love
ก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับพวกเราสองสาวฟันเหล็กเด็กแนวได้ใหม่สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย